ลำโพงลำโพงเป็นลำโพงแอปเปิลก็เป็นลำโพงบูทเสียบยืดีได้แต่ว่าเคยเปิดเบิงงแล้วมันดังครกแคกก็เลยเอาไมา้มาใกล้ๆย่านทันผู้สมสีบริได้ยินอาการของมันอันนี้มันเอยบริได้ต่อเพลงบริได้เสียบเพลงอย่างทั้งนั้น มันกระดังอยู่สิละคอแคกอยู่สิละค่อยคิดว่าอาการนี้เกิดจากไอซขยายเสียงบุดีไอซขยายเสียงเสื่อมสภาพมันก็เลยดังคอแคกเวลาเ้าเสียบเพลงเข้าไปเปิดเพลงมันจะดังแห้งกว่านี้อีก แล้วก็หันด้านหลังมันออกมาหันน็อตเพื่อจะได้มั่งมาเบิ่งไซมันว่ามันเบื่ออย่างแล้วก็ไขออกมากันแน่ใส่ไอซีเลยไอซีขยายเสียง ไอซีขยายเสียงมันเป็นไรราคาติดอยู่กับแผ่นแผ่นด้านหลังก่อนมเบืองบุหัมวมันเบื่ออย่างพยายามซูมภาพมาใกล้ๆก้แต่ก็ยังบม่เห็นเบื่อมันค่อยว่ามันเกิดจากไอซีขยายเสียงนี่แหละอาการนี้ไอซีขยายเสียงบดี มันติดอยู่กับฝา,ฝาด้านหลังเป็นเป็นแทงขยายเสียงแล้วก็พลิกไปพลิกมาสังเกตเบิงก็ต้องได้หันน,อน็อตวอลิมออกแล้วก็น,น็นอตน็อจับไม้แล้วก็น,อน็อตจับไอซขยายเสียงตอนด้หั่นแผนขยายมันออกกันอันนี้มันน็อตจับวอลิม อันนี้มันนอตจับหูใหม่ก็ค่อยๆหันนอ็อตตัวนี้เป็นนออ็อตยางอันนี้มันนอตจับไอซขยายเสียงก็หันน็อตออกมา แล้วก็พยายามดึงแผ่นแผ่นขยายเสียงออกมามันแจงดึงมาแล้วก็เห็นไอซีชัดเจนแต่ว่าก็ยั้งเห็นเบอร์มันค่อยกสสีทอดเอาไอซีออกแล้วก็สังเกตเบิง่งเครื่องนี้มันมีห้อยสอมมาแล้วเพราะว่ามีห้อยต่อสายแต่ว่าสายที่ว่าเพื่นโตมากกวูุ้สซึกว่า จะเซ็นบบใหญ่เส้นนน้อยแล้วค่อยการดูตะก,กัวแล้วก็ถอดไอซออกมามาเบิงเบอร์มันเบอร์มันกแมนเจ็ดมเจ็ดเจ แล้วก็ซีพตัวไม่มาใส่ตอนนี้ต้องได้ไปซื้อซะก่อนแล้วค่อยก็ไปซื้อตัวไม่มาแล้วเบอร์ค้นกันเลยคือกันเป๊ะเ,เลยเจ็ดสาเจ็ดเจ็ดคือกันแล้วก็ค่อยก็จะใส่เข้าไปเลย หลังจากใสไอซี IC ไปแล้วก็จะเปลี่ยนสายไฟตัวนี้พร้อมเพราะว่าสายตัวนี้มันน้อยลายปีนมันขาดสร้างคนเก่าหาสายไฟมาใส่แต่ว,ว่าเส้นกับผัดน้อยหนยก็ใสไอซเข้าไปเลย แล้วก็จอดตะกวัวจอดขามันแล้วก็มาจอดอีกฝากจึงไว้ก่อนแล้วไทรจะจอดไปเฮี่ยมห้อยแล้ววันนี้ก็เอาทีเนอร์มาล่างล่างห้อยครับห้อยบอลหอยจอดให้มันสะอาดบ่ให้มันเปื้อน จากนั้นก็เอาเส้นไฟเส้นสายไฟตัวใหม่มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเส้นตัวเก่าเส้นตัวเก่าที่ว่าก็จเจ้าต่อลายมันขาดไว้แต่ว่าเส้นมันน้อยค่อยก็จะเปลี่ยนเอาเส้นที่ว่าใหญ่กว่าเก่ามาใส่ กระจอดจอดใช้ตามไร้เก่ามันตอนนี้กระจอดแล้วล่ะจะนั่นกะหาซิลิคโคนมามาท้าใส่ซีก่อนที่จะประกอบให้ซิลิคโคนเป็นสารเสื่อมเป็น เชื่อมประสานให้มันติดกับแผ่นระบายความห้อนดีดีก็ใช้มือรูปๆรูปๆปรูนให้มันทัท่วแล้วค่อยกัดใส่เข้าไปหันนอ็อตเรียบร้อยวันนี้ก็ประกอบก็จัดใส่ไฟหยัดเข้าไปแล้วก็หันน็อต นี่ก็อนอดเรียบร้อยละก็เปิดลองเบิงสวัสดีค่ะ,ะน้ำ้ก็เปิ้ะยินดีต้อนรับค่ะบบมีเสียงดังขอแขกระบาดนี้มิดเลยบบมีแล้วเสียงดังขอแขกก็เกิดจากไอซอันเดียวไอซีกยเสียงมีเสียงรบกวน กอเพลงมาเสียบใส่ทดสอบเบ่่ทงทดสอบเบิ้งกระดัางดีน้งทรงก็ถือว่าให้พ่อ